Woody Show สัปดาห์นี้ พบกับปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล
ดีใจมากที่วันนี้ปุ๊กลุกมาอยู่ตรงนี้
เห็นหน้าพี่วูดดี้แล้วจะร้องไห้ตลอดเลยอะพี่วูดดี้ส่งพลังงานอะไรมาไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นพลังงานความห่วง
พร้อมการเปิดใจครั้งแรก หลังเจอมรสุมชีวิตครอบครัวครั้งใหญ่
น่าจะหนักที่สุดในชีวิตเลยไหม
มันเหมือนแบบ โลกมันถล่มคือคนรอบข้างหนูกลัวว่าหนูจะต้องเสียใจ ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง แต่หนูก็รู้สึกว่าไม่ว่าอะไรเราก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว แล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เรายังหวังกับมันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
พ่วงด้วยการอัปเดตสถานะหัวใจ
ทำไมเขาใช้คำว่าแฟนไม่ได้ปุ๊กลุก
เราคบกับใคร ถ้าเป็นดารามันจะมีผลกระทบตามมา คือถ้าเป็นคนธรรมดาก็คืออ่ะเป็นแฟนกันเราคบกันนะแบบเดียวก็เปลี่ยนบ่อยมาก
อืม
คือนักข่าวจะสัมภาษณ์ไม่ทันเลย <laughs> เด็กๆคือเมื่อวานคนนี้คือแฟนวันนี้ไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ห้าโมงเย็นวันเสาร์นี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี